ชัชชาติใช้กฎหมายจัดระเบียบสายสื่อสารรกรุงรัง สี่ กรกฎาคม หกห้า นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เปิดเผยภายหลังการประชุมหารือ เรื่องกรุงเทพมหานครเมืองอัจฉริยะ และการบริหารจัดการท่อร้อยสายสื่อสารลงใต้ดิน ร่วมกับนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ เอ็น ที นายชัชชาติกล่าวว่า ปัญหาเกี่ยวกับสายสื่อสารที่รกรุงรัง เป็นปัญหาที่ได้ยินมานานมากแล้ว รวมถึงเกิดเหตุไฟไหม้ครั้งล่าสุดที่เขตสัมพันธวงศ์ ซึ่งมีผู้เสียชีวิตสองราย รวมถึงข่าวไฟไหม้อย่างต่อเนื่อง ในเรื่องนี้มีหลายหน่วยงานเกี่ยวข้อง อาทิ กสทช กทม การไฟฟ้านครหลวง ผู้ให้บริการระบบสื่อสารโทรคมนาคม และผู้ให้บริการเรื่องท่อร้อยสาย ซึ่งวันนี้รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัล เป็นเจ้าภาพคนกลางที่จะรับประสานงานทุกหน่วยงานให้ ขณะนี้ได้ความชัดเจนมากขึ้น โดยมีสองเรื่องที่ต้องดำเนินการ เรื่องแรกคือการจัดระเบียบสายสื่อสารที่รกรุงรังก่อน แต่ยังไม่ถึงกับต้องเอาสายลงดินทันที อย่างน้อยเอาสายตายหรือสายที่ไม่ใช้งานหรือออกให้หมดก่อน ซึ่งกสทช.ก็ได้มีแผนอยู่แล้ว และยังมีเงินสนับสนุนให้ด้วย เรื่องที่สอง คือเรื่องการนำสายสื่อสารลงดิน ก่อนหน้านี้กทม.ดำเนินการโดยบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัด แต่ขณะนี้มีผู้ประกอบการอื่นๆ ซึ่งมีท่อร้อยสายอยู่แล้ว เช่นบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัด ซึ่งมีท่อเก่าอยู่ เพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญที่สุดคือประโยชน์ของผู้บริโภค ถ้าเกิดเราคิดค่าเช่าท่อแพง สุดท้ายก็จะเป็นภาระของผู้บริโภค และผู้ใช้สายสื่อสาร ซึ่งอาจจะต้องแต่งตั้งคณะทำงานอีกชุดหนึ่ง โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการนำสายสื่อสารลงดิน นายชัชชาติย้ำว่า ต่อไปนี้ กทม.จะใช้พรบรักษาความสะอาดมาตรา สามสิบเก้า เพื่อแก้ปัญหาสายสื่อสารรกรุงรัง และกทม.จะออกประกาศเพื่อบังคับใช้ในอนาคต หากใครไม่มีใบอนุญาตติดตั้งสายสื่อสารจากกสทช.จะไม่สามารถพาดสายได้ หากใครฝ่าฝืนจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนสายสื่อสารที่ไม่มีสัญญาณวิ่ง หรือว่าสายตาย เราจะต้องตัดทิ้งลงให้หมด เพื่อลดปัญหาของสายสื่อสารผิดกฎหมาย และความรกรุงรังของสายสื่อสาร นอกจากนี้ยังได้หารือกับกสทช.เรื่องอินเทอร์เน็ตฟรีให้ประชาชนตามที่สาธารณะต่างๆ
เรื่องทองปลอมนั่นคือมันเป็นข้อผิดพลาดของทางคนแพ็คถามว่าทำไมเอาทองปลอมขึ้นมา ถ้าเข้าไปในที่ตักแล้วเข้าไปในสระแล้ว ถ้าเหยียบเท่าไหร่มันทำให้ทองเสียหายได้ คนแพ็คก็ไม่ได้รู้เพราะไม่ได้บอกไว้ก่อน ทีนี้เขาก็แพ็คแพ็คไปแล้วก็ทำการให้การส่งผิดพลาดไป
เนเงินขอโทษลูกค้าหลังได้ทองปลอม ยันไม่เจตนาโกง ห้า กรกฎาคม หกห้า จากกรณีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หลายราย ได้มีกลยุทธ์การขายสินค้าแบบสุ่มตักสินค้าในบ่อเม็ดโฟม และแจกของรางวัลไปให้ ซึ่งทางด้านร้านค้าออนไลน์ของนายเจตรินศรีสัง หรือเนเงิน และนางสาวนุติยายะระพันธ์ หรือครูเบียร์แฟนสาวที่ทั้งคู่ได้ทำการขายของออนไลน์ในเพจ Facebook ครูเบียร์นุติยา แบบกล่องสุ่มตักในราคา สองร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งกติกาการซื้อของเป็นแบบการสุ่มตักแบบนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งในบ่อที่ใส่สินค้าจะตักนั้น ได้มีการใส่ทองลงไปด้วย เพื่อให้ลูกค้าได้ร่วมลุ้นกัน แต่เกิดเป็นประเด็นดราม่าเมื่อมีลูกค้ารายหนึ่งได้อัดคลิปลง ติ๊กต็อก บอกว่าได้รับทองปลอมจากการซื้อสินค้าสุ่มตักของครูเบียร์และเนเงิน จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก จึงทำให้ด้านเนเงินออกมาไลฟ์ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น โดยเนเงินเผยว่า วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องดราม่ากล่องสุ่มตักนะครับ เราไม่มีจุดประสงค์ที่จะโกงนะครับ เรื่องทองปลอมเป็นข้อผิดพลาดของทางคนแพ็ค เพราะคนแพ็คเขาไม่รู้ว่าทองข้างในเป็นทองปลอม เนื่องจากตอนตักเราใส่ทองปลอมลงไป เพราะว่าถ้าใส่ทองจริง กลัวว่าถ้าเหยียบทองจะเสียหายได้ คนแพ็คเขาไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้บอกไว้ก่อน ทำให้เกิดการผิดพลาด เพราะเขาแพ็คของติดกล่องไปแล้ว ไม่ได้มีการเปลี่ยนเอาทองจริงใส่เข้าไป เลยเกิดการผิดพลาดส่งทองปลอมไป เลยทำให้ทุกคนที่สั่งมาได้รับความเสียหายเราก็พยายามติดต่อไปหาทุกคน เพื่อที่จะแก้ไข ส่งทองจริงไปให้ เราไม่ได้จะโกง บางคนบอกว่าของน้อย เพราะทุกคนอาจจะหวังมากเกินไป แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่า ทุกคนได้ของไปคุ้มกับราคาที่เสียมาอยู่แล้วครับ ผมเป็นเน็ตไอดอล ผมทำงานอยู่ในวงการนี้ ถ้ามันผิดพลาดเสียหาย คือผมกับน้องเบียร์ที่โดน การผิดพลาดครั้งนี้ต้องขอโทษด้วยยืนยันว่าทุกคนได้ทองจริงแน่นอน ทางด้านครูเบียร์ออกมาโพสต์ชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก เช่นกัน ระบุว่า เนื่องจากประเด็นสุ่มตัก เราตักรอบแรกเกิดการเหยียบทองจนเบี้ยว รอบที่สามเราเลยใส่ถุงทองและแหวนชุบสีทอง เพื่อไม่ให้เกิดการชำรุด แต่แอดมินแพ็คผิดพลาดไปสองคน ซึ่งเราได้มีการเปลี่ยนให้แล้ว ดังนั้นกราบขอโทษในความผิดพลาดในครั้งนี้ด้วยนะคะ ปลอเราแจกทองไปห้าร้อยวง เราพลาดสองคน ซึ่งเราได้แก้ไขจุดที่พลาดเรียบร้อย กราบขอโทษแทนคนแพ็คของด้วย เบียร์ขอรับผิดชอบเองทุกอย่างค่ะ
เราไม่ได้ฉวยโอกาสหรือยังไงนะครับ แต่ว่าผมถือว่าโอกาสกับโลก หรือว่าบุญนำพามากกว่า พี่เอเป็นคนชอบทำบุญมากอ่ะ เออนี่นี่นี่ผมก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งติดตามพี่เอแบบจริงจังอะว่า ทำบุญช่วยคนเยอะแยะไปหมด
ชาวเน็ตจับตากาโตะถ่ายภาพคู่เอสุภชัย ลั่นพระเอกมาแน่ สี่กรกฎาคม หกห้า นายพงศกรจันแก้ว หรืออดีตพระพงศกรประภัสโร หรืออดีตหลวงพี่กาโตะ พระนักเทศน์ชื่อดัง รักษาการเจ้าอาวาสวัดเพ็ญญาติ ตำบลกะเปียด อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เคยตกเป็นข่าวดัง ในการกระทำอันไม่เหมาะสม ขณะบวชเป็นพระอยู่เมื่อกาโตะได้แอบไปมีสัมพันธ์กับสีกาตองกลางดึก จนกระทั่งมีคลิปเสียงหลุดออกมา เกิดเป็นข่าวดังเพียงชั่วข้ามคืน อีกทั้งหลังเกิดเรื่องฉาวดังกล่าว ก็ได้มีการกล่าวถึงเรื่องเงิน สามแสน บาท ที่อดีตพระกาโตะเบิกออกมาเพื่อนำมาจ่ายให้นักข่าวปิดข่าว ซึ่งในปัจจุบันจากการสืบสวนพบว่าจำนวนเงินที่ถูกเบิกที่แท้จริงนั้นจำนวน หกแสน บาท ต่อมาได้ทำการสึกและเข้ารับทราบข้อกล่าวหา ยักยอกทรัพย์ ที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ บกปปป เข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกในประเด็นเบิกถอนเงินของวัดเพ็ญญาติ อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวน หกแสน บาท ซึ่งกาโตะได้ให้สัมภาษณ์ว่า ข้อหายักยอกทรัพย์ที่ตนเองโดนนั้น ตนไม่รู้จักมาก่อน ไม่รู้คำว่ายักยอกทรัพย์คืออะไรจนกระทั่งถูกดำเนินคดี กาโตะเผยอีกว่า การเบิกเงิน หกแสน บาทนั้น เบิกด้วยกันทั้งหมด สอง รอบ รอบแรกเบิก ห้าแสน และเบิกอีก หนึ่งแสน ในรอบที่สอง ทุกครั้งที่ไปเบิกเงิน จะมีเจ้าหน้าที่วัดอีกคนร่วมเซ็นด้วย ยืนยันไม่เคยเบิกเงินคนเดียว หลังจากอดีตพระกาโตะหรือพี่หลวงกาโตะ จบปัญหาทั้งกับสีกาตอง และคดีความเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่หลวงกาโตะได้ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าออนไลน์ ซึ่งผลตอบรับจากแฟนคลับดีเกินคาด อีกทั้งยังมียอดสั่งซื้อทะลุเป้าทุกรอบที่พี่หลวงกาโตะไลฟ์ขายของ และกลับมา cover เพลงฮิตลงในช่อง YouTube ของตัวเองด้วย ล่าสุดเพจ Facebook พี่หลวงกาโตะ ขวดสีฟ้าฝาสีเหลือง ที่มีผู้ติดตาม หกแสนหกหมื่น คน โพสต์ภาพคู่กับเอสุภชัย ผู้จัดการดารานักแสดงชื่อดัง พร้อมระบุข้อความว่า สองคนพี่เอสุภชัยครับ ขอบคุณโอกาสที่มอบให้ครับ ซึ่งทำเอาบรรดาแฟนคลับและชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นมากมาย อีกทั้งหลายๆคนก็ยังรอลุ้นว่า พี่หลวงกาโตะและพี่เอสุภชัยจะมีผลงานอะไรร่วมกัน อาทิ อนาคตพระเอกมาแน่นอน สดใสมาก ดังใหญ่แล้วนี่ แม่ดีใจที่ลูกชายแม่เจอคนดี อนาคตไปไกล ลูกแม่มีความสามารถมาก ขอให้ลูกโชคดี ในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอ สู้ๆนะลูก ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากมารผจญ กระติ๊บขึ้นแท่นผู้ประกาศข่าว ตื่นเต้น แต่สู้ตาย สี่ กรกฎาคม หกห้า กระติ๊บชวันกร วันธนพิสิทธิ์กุล นักแสดงมากความสามารถ อดีตรองมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และได้ผันตัวเองไปเป็นช่างสักลาย ฝีมือดีจนร้านสักชื่อดังย่านข้าวสาร บี เค เค Ink Tattoo Studio ได้เรียกตัวให้ไปเป็นช่างสักประจำที่ร้าน ต่อมาเธอได้เข้าร่วมประกวดงานสักลายครั้งแรก แต่เธอก็ประสบความสำเร็จในทันที คว้ารางวัล Second Runner Up Small Job Black and Grey จากการประกวด ที่ใช้เวลาสักถึง แปด ชั่วโมง และไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้รางวัลกับเขาด้วย เธอเพียงอยากเป็นส่วนเล็กๆ ที่มีส่วนขับเคลื่อนวงการสักลายของไทย ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เจ๋งระดับโลก เพราะช่างไทยเก่งกันมากๆ ซึ่งหลังจากได้รับรางวัล กลับมีชาวเน็ตรายหนึ่งที่มีอาชีพช่างสัก เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อการได้รับรางวัลว่า เป็นดาราอะไรมันก็ง่าย สังคมให้การยอมรับแบบง่ายๆ คุณลองไม่มีชื่อเสียงแบบผมสิครับ มันคงจะไม่ง่ายแบบนี้แน่นอน ผมไม่ได้อะไรนะ ผมก็เดินเส้นทางช่างสักเหมือนกัน แต่มันไม่มีอะไรง่าย ทุกอย่างถ้ายิ่งคุณเป็นคนธรรมดา ไม่มีใครรู้จัก โตช้าแน่นอนครับ ผมพูดตรงๆ ใครจะแย้งอะไรก็แย้งได้ แต่ขอแบบปัญญาชนนะครับ ผมเห็นช่างสักฝีมือดีกว่าคุณเยอะแยะ แต่ไม่มีกล้องไปยืนจ่อหน้าเขา ให้สังคมรับรู้ก็แค่นั้นครับ ซึ่งกระติ๊บได้ตอบกลับว่า กว่าเธอจะมาถึงตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน ล่าสุด กระติ๊บมีโอกาสได้พิสูจน์อีกหนึ่งความสามารถ ด้วยการก้าวขึ้นเป็นผู้ประกาศข่าวคนใหม่ นั่งอ่านข่าวสดๆ ให้ผู้ชมได้ติดตามผ่านหน้าจอโทรทัศน์ เรียกว่าเป็นฝันที่ไม่กล้าฝัน ทำเอาเจ้าตัวเก็บอาการตื่นเต้นไม่ไหว จนต้องกรี๊ดดังๆ พร้อมเขียนข้อความเล่าความรู้สึกดีใจผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวว่า กรี๊ดกรี๊ดทุกคนทุกคน ฝันที่ไม่กล้าฝัน ยิ่งกว่าฝัน วันนี้วันแรกได้มานั่งตรงนี้ อ่านข่าวให้ทุกคนฟังกันแล้วนะคะ ขอบคุณแฟนๆ ที่คอยเชียร์ตั้งแต่วันแคสงาน ต่อไปอย่าลืมดูกระติบ จะมานั่งเล่าข่าวให้ทุกคนฟัง ทุกวันจันทร์ อังคาร พุธ ส่วนพฤหัสศุกร์เป็นของน้องแนทอนิพร เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีนะ ช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ รายการเรื่องเด่นเล่นใหญ่ เพิ่งรู้ว่านักข่าวต้องใส่หูฟัง คอยฟังคำสั่งจากโปรดิวเซอร์ตลอด พี่ๆนักข่าวสติดีมาก มันไม่เหมือนกับทุกอย่างที่ติ๊บเคยทำเลย โอ้ย แต่บอกเลยว่าสู้ค่ะ ทั้งนี้กระติ๊บเป็นที่รู้จักในบทเจ้านางตองนวล จากละครเรื่องเพลิงพระนางที่ประชันกับอ้ำพัชราภา และยุ้ยจีรนันท์จนมีชื่อเสียงโด่งดัง หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถสั่งซื้อแหนมยุคนได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดี อร่อยมาก และยังได้สนับสนุนชาวบ้านแล้วก็ทีมข่าวด้วยนะคะ หากสนใจค่ะ สั่งซื้อผ่านทาง inbox เพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคน หรือทางด้านล่างคอมเมนต์ เราจะปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้ว กดผ่านทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือถ้าจะพิมพ์คำว่าสนใจในช่องคอมเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่อาจจะช้าหน่อยนะคะ ถ้าจะให้ชัวร์กดเข้ามาสั่งใน inbox หรือสั่งทางไลน์ได้เลยค่ะ รับรองความอร่อยส่งถึงบ้านชัวร์ค่ะ แม่แม่รุมกดดันไล่ครูอนุบาลออก ปมสวยเกินเหตุ สี่ กรกฎาคม หกห้า เว็บไซต์เหวยป๋อของจีนได้เผยแพร่ข่าวของครูอนุบาลผู้หญิงรายหนึ่ง ซึ่งมีใบหน้าคล้ายนักแสดงชื่อดัง อย่างแองเจล่าเบบี้ ที่ถูกบรรดาผู้ปกครองหรือแม่ๆ ออกมากดดันให้โรงเรียนทำการไล่ครูคนนี้ออก ด้วยเหตุผลว่าคุณครูมีคิ้วหนาและตาโต ซึ่งสวยมากเกินไป จนกลายเป็นปัญหา ทำให้พ่อของเด็กๆในโรงเรียนอนุบาล ต่างกระตือรือร้น แย่งหน้าที่มารับลูกที่โรงเรียน ซึ่งทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างมากในหมู่แม่ๆ อย่างไรก็ตาม ทางโรงเรียนอนุบาลแห่งนี้ ได้เพิกเฉยต่อคำร้องดังกล่าว คุณครูจึงสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ พร้อมทั้งหลายคนยังบอกอีกว่า คุณครูท่านนี้ เข้มงวดจริงจัง เอาใจใส่ และตั้งอกตั้งใจสอนหนังสือเป็นอย่างดี แต่คุณครูท่านนี้ก็ต้องคอยรับมือกับสารพัดถ้อยคำหยาบคาย จากบรรดาแม่ๆทั้งหลายอยู่เป็นประจำ หลังจากเรื่องราวดังกล่าวกลายเป็นข่าว มีชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมว่า ครูสาวรายนี้มีดวงตากลมโต ผมยาวสีดำสลวย คิ้วหนา จมูกโด่ง รูปหน้าสวยมาก และมีใบหน้าคล้ายนักแสดงชื่อดังอย่างแองเจล่าเบบี้จริงๆ พร้อมให้กำลังใจเธอ และรู้สึกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ยุติธรรมต่อเธออย่างมาก ก่อนที่ชาวเน็ตแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ด้วยการวิพากษ์วิจารณ์เหล่าแม่ๆ ที่ต้องการไล่คุณครูออก อาทิ การเป็นครูอนุบาลนั้นมันไม่ง่ายเลย ครูคนนี้ไปเป็นดาราได้เลย แต่เธอก็เลือกที่จะมาทำงานในโรงเรียนอนุบาล ก็คนเขาเกิดมาสวยจะให้ทำยังไง คนขี้อิจฉาเยอะแยะไปหมด ทั้งนี้แองเจล่าเบบี้เป็นนักแสดงและนางแบบชาวจีนลูกครึ่งเยอรมันวัย สามสิบสอง ปี มีชื่อเสียงโด่งดังและประสบความสำเร็จมากในประเทศจีน ล่าสุดได้มีข่าวประกาศแยกทางกับสามี หวงเสี่ยวหมิง พระเอกซีรีส์เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้หักเหลี่ยมมังกร วัย สี่สิบสี่ ปีเป็นที่เรียบร้อย เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา หยวนประกาศอยากดูแลแพทณปภา สี่ กรกฎาคม หกห้า หลังจากกระแสข่าวของหยวนกวินรัตน์ยศอมรสุนทร หรือหยวนดราก้อนไฟว์ นักร้องดังยุค เก้าสิบ ที่สารภาพว่าชอบแพทณปภาตันตระกูล กลางกองถ่ายรายการศึก สิบสอง ราศี เมื่อครั้งไปถ่ายทำแล้วเจอกันในรายการ และเกิดการแซวกันไปมา จนเป็นที่ฮือฮา ด้านหยวนได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ในรายการคุยแซ่บโชว์ โดยเปิดใจว่ามีการสารภาพรักจริง ผมตอบคำถามปกติในรายการ คุยไปคุยมา ก็น้องแพทปลื้มหยวน หยวนไม่รู้เรื่องเลย แต่หยวนเคยสัมภาษณ์น้องแพท ตอนนั้นเขายังไม่มีครอบครัว เขาดูแลคุณแม่อยู่ เราเลยคุยกับน้อง แล้วรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่น่ารัก ประทับใจมากที่เขาดูแลครอบครัว เป็นคนรักแม่เหมือนกัน หยวนไม่ใช่แค่ปลื้มน้อง หยวนรู้สึกว่าเคารพน้องเลยในจุดหนึ่ง ทั้งเก่งทั้งแกร่ง ดูแลครอบครัว หยวนมองน้องพรีเซนต์ภาพที่สนุกสนานเฮฮาให้คนเห็น แต่จริงๆ หยวนรู้เลยว่าในหัวใจก็ต้องการการดูแลเหมือนกัน เป็นกำลังใจในแนวไหนก็ได้ เราก็เป็นเหมือนแฟนคลับคนหนึ่ง ให้กำลังใจน้องแพท เราเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอนะ ไม่ว่าพื้นที่ไหนตัวไกลแค่ไหน แต่ความรู้สึกมันส่งกันให้ถึงได้ เมื่อพิธีกรถามว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งแพทบอกว่าพร้อมแล้ว ด้านหยวนตอบว่า ลองคบกันดูได้ครับ ผมก็มีไปเม้นอยู่ใน ไอ จี เขา หลังจากถ่ายรายการจบ เราก็เป็นกำลังใจให้ ตอนถ่ายรายการเสร็จก็เข้าไปกอดน้องเลย บอกน้องแพทสู้ๆนะ พี่หยวนเป็นกำลังใจให้ แล้ววันดีคืนดีน้องแพทมากดไลค์ เราก็รีบไปดูหน่อย คุยหน่อยเป็นยังไงบ้าง ก็ไปเม้นแซว เขาลงประมาณเล่นโกคาร์ทปวดตัวไปหมดเลย เราเลยไปแซวบอก แม่ปวดตัว แต่ใจพ่อดูแลเองนะ ด้านแพทออกมาเปิดใจถึงหยวนอีกครั้งในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง กับกรณีดังกล่าวว่า แพทถูกอาจารย์ลักษณ์ทักในเรื่องความรักว่า ตอนนี้ต่อให้มีไปก็ไม่รุ่ง เธอจึงบอกพี่หยวน อย่าเพิ่งเข้ามา หมายถึงจะมาจีบอะไรแบบนี้ รอให้พ้นปีนี้ไปก่อน แต่ไม่ได้หมายถึงว่าทักไม่ได้ เรายังไม่ทันทำความรู้จักเลย พี่หยวนยังไม่เห็นด้านมืดกว่านี้ของแพทเลย ถ้าด้านมืดกว่านี้ พี่หยวนยังโอเคหรือเปล่า แต่ถ้าถามแพทณตอนนี้ คือทำงานจริงๆ แล้วก็ลูกก็ยั้วเยี้ยอย่างนี้ แต่ถ้าจะคุยกันแบบพี่น้องก็ไม่ติด แต่ถ้าจีบก็ไว้ก่อน แม่น้ำหนึ่งเปิดตัวแฟนใหม่ คนเดิม สี่ กรกฎาคม หกห้า เป็นที่ถูกจับตาถึงเรื่องราวความรักของนางสาวพิรดาธนโชติจินดาหรือแม่น้ำหนึ่ง เจ้าแม่ใบ้ตัวเลขชื่อดังมาอย่างต่อเนื่อง หลังจากการแยกทางหย่ากับสามี เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ และมีข่าวดังว่าไปแย่งสามีคนอื่น แต่สามารถเคลียร์ประเด็นนี้จบเรียบร้อย และได้เปิดตัวแฟนใหม่ ซึ่งเป็นลูกน้องในบริษัทของตัวเอง ที่ชื่อฟิล์ม เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมอย่างเป็นทางการ ต่อมาแม่น้ำหนึ่งได้มีการโพสต์ status บน เฟซบุ๊ก เศร้า เหมือนอาการอกหักอย่างต่อเนื่อง จากแฟนหนุ่มฟิล์ม โดยเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน บอกว่าไม่มีผัวไม่เป็นไรนะ บางทีก็โพสต์แคปชั่นไปงั้นแหละ ทุกวันนี้ทำแต่งาน ถ้ามีผัวแล้วไม่ช่วยทำงาน ไม่ให้กำลังใจ ไม่ดูแล นอนรอเฉยๆก็ไม่เอานะจ๊ะ หิว ซื้อกินได้มีเงิน แต่ เฟซบุ๊ก เล่นเพื่อคลายเครียดใครทักกูมาก็คุย ไม่ได้หยิ่งยโส แต่จะคบใครคนนั้นต้องเข้าใจด้วย มีงานมีภาระ มีหน้าที่ให้รับผิดชอบมากมาย มีลูกอีกสามคน ใครจะอยู่ก็ขอบใจ จะไปก็ขอบคุณแค่นั้นเลย จบ แยก จากนั้นได้โพสต์เหมือนว่าความรักกำลังมีปัญหา และได้โพสต์ประกาศว่าตนเองโสด และฉลองโสดไปไม่นานมานี้ ต่อมาแม่น้ำหนึ่งไม่รู้ว่าหัวใจจะกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งหรือไม่ เพราะเจ้าตัวโพสต์ข้อความแปลกๆ โดยระบุว่า กูจะรักกัน ดีกันก็ไม่น่าจะต้องเสือกนะ แล้วครอบครัวเขาก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากกูเลยด้วย ให้ยังไม่เอาเลย เป็นมึงมีสะใภ้ร้อยล้าน มึงจะเป็นแบบแม่ย่ากูไหม แกยังไม่มีอะไรเลย ให้ก็ไม่เอา ใครก็อยากให้ลูกหลานตัวเองสบายทั้งนั้นถ้าลูกหลานมึงหารวยแบบกูได้ มีหรอมึงจะไม่เอา ถามหน่อย แก่แล้วอยากกะโหลกกะลา กูไม่ได้กลับมาคบกัน กูก็ให้ได้ ดูแลได้ กูเต็มใจ กูรวย จบนะ จากนั้นไม่นานแม่น้ำหนึ่งก็ได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มคนเดิม พร้อมกับแท็กชื่อ พงศธรคงเพชรศักดิ์ โดยระบุแคปชั่นว่า เปิดตัวทำไม ผัวใหม่ก็คนเดิม รักเขา ทักได้นะ ผัวรอตอบอยู่ ซึ่งเชื่อว่าครั้งนี้ได้กลับมาคืนดีกัน และไม่โสด หัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้ง แพนเค้กควงแขนพี่หมีเข้าพิธีแต่งงานแบบล้านนา ห้า กรกฎาคม หกห้า หลังแพนเค้กเขมนิจจามิกร นางแบบและนักแสดง กับพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ หรือพี่หมี เข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกรุงเทพ หลังคบหาดูใจกันมากว่า สิบ ปี ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกและคำอวยพรอย่างล้นหลามจากคนในวงการบันเทิงและแฟนๆ ซึ่งงานแต่งงานเจ้าสาวมีดีกรีถึงนางแบบ จึงมากับชุดแต่งงานถึง เจ็ด ลุค เจ็ด สไตล์ จากแบรนด์ไทยล้วนๆ ทุกชุดสวยสง่า ดีเทลละเอียด แฝงไปด้วยความหมายทุกชุด เจ้าสาวได้เผยถึงเรื่องชุดแต่งงานว่า ด้วยความที่เราโตจากการเป็นนางแบบ เราก็รู้สึกชอบในการเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยๆแพนก็ได้รับโอกาสจากพี่ๆดีไซเนอร์ที่เคยทำงานมาด้วยกันตลอด พี่ๆแม่ตาและน่ารักมาก พี่ๆใส่ใจ detail ในทุกชุดจริงๆ เจ็ดแบรนด์ในวันนี้ที่มีโอกาสได้ใส่ ก็พยายามที่จะใส่ให้ได้ มีโมเมนต์ในวันนี้จริงๆ ล่าสุดแพนเค้กเจ้าสาวป้ายแดง ก็ได้โพสต์ภาพงานวิวาห์แบบล้านนา ที่ไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงรายอย่างงดงามผ่านทางอินสตาแกรม พร้อมข้อความว่า กราบนมัสการ ขอบพระคุณพระอาจารย์ววชิรเมธี ที่เมตตาจัดพิธีแต่งงานแบบล้านนาให้อย่างอบอุ่นค่ะ พร้อมหน้าพร้อมตาด้วยกัลยาณมิตรบุญที่ร่วมบุญกันมาเสมอ กราบขอบพระคุณค่ะ เรื่องราวดีๆของแพนหมี ภายในงานมีครอบครัวและเพื่อนสนิทของทั้งสองฝ่ายเข้าร่วมพิธี เต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้ม ซึ่งมีเพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความน่ารักอบอุ่น และอวยพรให้ทั้งคู่อีกครั้งเป็นจำนวนมาก ถ้าหากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถสั่งซื้อเนื้อแดดเดียวทอดยุคนได้ในราคา สองร้อย เก้าสิบห้า บาทค่ะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ และยังได้สนับสนุนชาวบ้าน รวมถึงทีมข่าวด้วยนะคะ หากสนใจค่ะสั่งซื้อผ่าน inbox ทางเพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคนได้เลยนะคะ หรือทางด้านล่างคอมเมนต์ของเราปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้ว กดสั่งซื้อผ่านทางไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะล่าช้าหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไปปนกับคอมเมนต์ข่าวค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ สั่งซื้อผ่านทางไลน์หรือ inbox เข้ามาได้ค่ะ รับรองของถึงไวความอร่อยถึงชัวร์ค่ะ